ใส่ลงไปเลยหม้อที่น้ำมันเดือดนะ จะต้มไว้ไม่นานนะคะ ออกจากน้ำเลยจ้ะ ใส่น้ำเย็นเลยเนาะ ใส่น้ำเย็นเลยจ้ะ ขนมจีนต้มขนมจีนที่อเมริกาเพื่อนๆนี่แหละค่ะขนมจีน ล้างขนมจีนก่อน จะมาจับหัวขนมจีนเด้อ จับหัวขนมจีนจ้ะ นี่เห็นไหม จับหัวขนมจีนตามภาษ ตามวิธี โบราณนะจ๊ะเพื่อนจ๋า จะได้กี่หัวเนี่ยเราจะไม่ทำหัวใหญ่ หมุน หมุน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  นะคะ จับหัวขนมจีน ถ้าใครไม่เคยจับหัวขนมจีนมาดูค่ะ เนี่ยแม่ค้าเขาจับ สมัยก่อนเขาขายเป็นร้อยนะเขาไม่ได้ขายเป็นกิโลจับหัวขายเป็นร้อยเลย ร้อยละเท่าไหร่บางเฉียบ ค่ะ มาจะเพื่อนจ๋ามาขนมจีน ใส่กับ เส้นจ้าโอ้โห เส้นขนมจีนชิมดูสิ อืม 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 ว้าว อร่อยมาก ว้าว อืม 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 ว้าว อร่อยมากเลย อืม ให้เบิ้ล โอ้ น่ากินมากเลยเพื่อน ส้มตำ แล้วเราจะใส่ด้วยอะไรเนี่ย ขนมจีนเนาะโอ้ขนมจีน ขนมจีน จะเอาขนมจีนมาใส่ กินกับส้มตำเนี่ย ดูซิว่าจะแซ่บแค่ไหนเพื่อนจ๋า โอ้โห มาเด้อ มาเด้อให้เกษรากินขนมจีนกับส้มตำเพื่อนจ๋า อืม เราจะกินแบบห่อเนาะ กินแบบห่ออ่ะ อืม ใส่นี่เข้าไป ใส่ขนมจีนเข้าไป เส้นยาวมากเลย เพิ่งต้มเสร็จ เสร็จแล้วก็ใส่ขนมจีนเข้าไป ส้มตำ กินแบบห่อนะจ๊ะ กินแบบเมี่ยงอ่ะ โอ้โห อืม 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 แซ่บมาก เมี่ยงขนมจีน อืม ขนมจีนก็ยาวจังเนาะ อายุยืนยาวเด้อคนกินขนมจีน <laughs> เส้นยาวมาก เสร็จแล้วก็ส้มตำใส่เข้าไป โอ้ เป็นอันอย่างที่น่าแซ่บมากเลยอ่ะ มาเพื่อนมา โอ้เอาอ้าเลย อ้าเลย อืม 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 อร่อยมาก อืม อืมหือ อร่อยมากเลย